ทำไมเสียงไม่มา เอ้ยทำไมเสียงไม่มาไอ้เหี้ย
ชุดยอด
อีกตัวซ้ายมือ
อยู่หน้าผมเสียงเดิน
โอ้ยเจ็บแล้ว
หนูอยู่ตัวเดียว
เจ็บแล้ว
พี่ตัวเดียวมีปืนไหมล่ะ
กำลังไป
ใจคอไม่ดี
มันดึงเพื่อนอยู่ดึงเพื่อน
ชุบเพื่อนอยู่ในนี้ในนี้ในนี้ อีกหน่อยมายิงฟรีพี่ไม่มีตั๋วบิน
โอ้ยพี่ไม่มีเกาะพี่ไม่มีหมวก
ฟรีเลย เอ้ย
พี่หนูจะตุย
แล้วคนช่วยตาย
พี่หนูจะตุย
ทางนี้ตาย
เออ
ยายา
ไอ้เหี้ย หายิง เดี๋ยวแม่งกระโดดขึ้นคอนมาแล้วก็มายิงมุมขวา ตามสเต็ป
แล้วเดี๋ยวมันก็ลาต่อ
ฟุบฟับฟุบฟับไม่เห็น
น่ารักที่สุดเลย น้องสาย มีของตรงหน้าปะ เดี๋ยวพี่เก็บเอง
โอเค มันมาแล้วพี่ชิบหายเหอะยาไม่มี
มา ไม่ ไหวชิวไหวชิว
ไปแล้วหนูไปก่อน แล้วคนช่วยตายคนเดียว
เออไอตัวสุดท้ายแบบเจ็บมากแล้วอ่ะ ไม่น็อกเฉยเลยอ่ะ
มันมาแล้วขึ้นเคนขึ้นเคนขึ้นเคน
อยู่บนเคนละ
เดี๋ยวมันเคนละ
ซ้ายโกดังมีนะหนูโดนซ้ายยิงรอด
หนูรอดปะ
มันมามันมามันจะมา
เคนเนาะ
มันมาแล้วมันมาหน้าหนูแล้ว
เพื่อนเจ็บ ขวาตัวหนึ่ง
มันเจ็บปะ
ไม่เจ็บ อยู่ขวาคนหนึ่ง
ดึงอยู่ดึงอยู่
ดึงเลย
ไม่มียาเลย
ดึงขึ้นเคนนะ
ขึ้นเคนเหรอ
ดึงเพื่อนใช่ดึงขึ้นเคนไปจะได้ บอดไอ้เหี้ยขึ้นเคนอ่ะ ตรงนี้ตัวน็อก ครับมาตาม ซ้ายมือโกดัง โอเคยิงเป็นแม็กเอ
บอท
เคเนี่ย
มีที่เดียวเหรอ
ไม่รู้ พี่หลุดอยู่เมื่อกี้
ใช่
โกดังมีปะเนี่ย
โอ้
เชี่ยไม่ไปชุดเดียวเลย
รอด
ใครปาระเบิดใส่วะ มีคนชิดผม
ไปเติม
อืม สู้เขา
เหี้ยไม่แพ้
เออ
สองตัวเลย อยู่ตรงศพผมอะริมติ๊กส้ม
แปลก
ครับ
ไม่เดินมาฝั่งพี่ เฮ้ยเชี่ยทำไมมันยังอยู่ตรงผมอะ
อุ้ย
ไม่ใช่มีรถมาอีกเอ้า
อืม
เต็มเลย
อยู่ตรงผมตัวหนึ่ง
มันขึ้นมันคอนด้วย
โอเคครับ
คนน็อก
ไว้
อยู่ตรงป้อมเนี่ยตรงป้อมนี่ตัวหนึ่ง ก็อยู่ตรงผมตัวหนึ่งอะตรงเนี้ยเนี่ยหน้าผมได้ยินเนี่ย
ไม่เอา
อ้าเนาะ
อยู่กับผมตัวหนึ่ง อยู่กับผมเลย
โอเคครับ
มาเน็ตเข้ามา
น็อกอีก
ไอ้เชี่ยแม่งหรู ไอ้เชี่ย
หมดวะ
น็อกแล้วพี่
เหมือนจะหมดนะสี่ตัว ที่ยิงไปสองแล้วมันน็อกอีกหนึ่ง
น่าหมดแล้วมั้ง
มียาปะ
มีครับแต่สักคน
ไม่จบ
ทำไมมันดูจนๆจังวะ
อ่า
มันยิงพี่น็อกแต่มันไม่ดันไปฝั่งพี่เชี่ยมันรอเพื่อนมาเติม แม่งเหลี่ยม
ตัวนี้ขอให้รวยขอให้รวย
โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล
มันดูจนกันทุกคนเลยวะ
เหมือนมันจะไฟกันนะมันวิ่งใส่กัน
เฮ้ยโล
พี่ ลงมาพี่ลงมาพี่ล็อกให้
ข้างนอกมีนะ
แล้วต้นไม้ มาต้นไม้ต้น
โอ้โห
ตรงเขา
และแม่งยิงปุ๊บโอ้โหแม่งออโต้ค้างเลยเลือดลากมาแล้ว
Marked a location.
แต่ไม่เป็นไร
ปืนมันออโต้พี่ตัวดี
เดี๋ยวก็จบละ
ปืนมันออโต้พี่
หัว
มีกี่ตัวยิงอาจจะเป็นเอา
อืมเห็น
รถมารถมา
เสียงปืนเดียว
ตกดึกและ
เฮียไม่ได้ยศสโคป
ตอน แต่ก็ยิงได้
ขวาหน้าเรา
สวัสดีครับคุณธนสร
ตรงนี้ขาติดอะไรวะหมดเลย
ห้องเมื่อกี้
สวัสดีครับ
ทำไมมันไปยาวเลยเหรอ
เฮ้ยนี่ไงรถนี่รถมันอยู่นี่ มันมาดึงเพื่อนมันเหรอ เฮ้ยมีบักกี้จอดข้าง
รถมาแล้ว ครับ
พี่นุกอะไรขอเจอพี่บ่อยมาก โอ้
น็อกหนึ่งน็
มีส่วนร่วม
เป็นพรหมลิขิตงานที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
อกดาดฟ้า
คนเน็ตข้างบนมีรถ ไหนเราวะพี่ไม่ได้ตาม
มันคงเป็นความรัก
พี่จะขึ้น
ไม่ไป พี่ขึ้นแล้วบอก
น็อกสอง เสียงอยู่ชั้นล่าง เมื่อกี้มีรถมาข้างหลังพี่
ครับ
ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรอ่ะใช้เป็น13 Pro Max ครับ พี่มนเก็บไว้ดอก
ไปดับใช่ใช่
รถเลยพี่ยิงได้รถระเบิด มีคนขวามือผมเสียงรถ ตรงไอ้ดอกน็อกเป็นหนึ่ง เฮ้ยในตึกผมมี
น็อกอีกหนึ่ง
ตรงนี้มี
หน้าผมล่าสุดอยู่ริมกำแพงไงมองเห็นไหม
กำแพงไหน
โอเคเนาะ
เฮ้ยขวาเป็นตึกนี้ ขึ้นหน้าผา ตายเลย เดี๋ยวตรงนี้ดอก
ตึกตำรวจต้อง airdrop ตายแล้วน้อง
หมดเลยพี่
ใช่
ไอ้หลับตายแล้วเหรอ
ครับผม
เบอร์สี่ใครครับเบอร์สี่
มีตัวข้างหน้า
เพื่อน nOOzy ครับ
เอ้า
วิ่ง ยังไม่มองไม่เห็น
อ้ายแม่บอกอ้าย
มันเหลือหลายคนนะอุ้ยนานูบิสแม่งยิง
หนูมีปืนแรงไปเลย
อืม เอสไม่เหยียบเลยไม่
นี่ไงว่าแล้วไม่ทันดูบิสแม่งมีข้างบน เฮีย คิดไม่ทัน ลูกนี้ที่มันนูบิสต่อ เสียหมดเลยทามิ่ง มีสองตัวอยู่ข้างใน
จอขวายิง ขวา
ตรงที่ว่าผมตายอ่ะ
อยู่ตรงนู้นอ่ะตรงที่นี่ตายอ่ะเห็นปะหลังกองฟางอ่ะ
นี่ฮะ
โอ้เดี๋ยวจะชื่อ ขอบคุณมากครับ
มีโดนเนต
ขอบคุณมากสำหรับดาว5ดวงครับผมมากครับ
เยี่ยม
ขอบคุณที่รับชัย ผมคิดไว้แล้วไอ้เหี้ยมันเหลือ9คนไอ้สัตว์ตรงอื่นน่าจะมีเพราะเห็นไอ้เหี้ยนั่นตัวเดียว